นะคะทุกคน ชิมนะคะ ว่ามันหวานไหม มีน้ำอะโลเวล่าด้วยนะ ซื้อมาเยอะ นี่มาห้างใหญ่ค่ะทุกคน ใหญ่มาก
Ah, et pour que
โอ้ โหหกร้อยแพง
je vienne avec
มาก
toi, t'aurais fait les achats avec ta carte.
หกร้อยสี่สิบเก้า ยูโร
Et euh, limite.
ส่งกัน คือรีวายถูกมาก มันเป็นห้างใหญ่มากด้วย เป็นของอเมริกา รีวายก็ถูก สวัสดีค่ะ มาห้างใหญ่ในฝรั่งเศสนะคะ คล้ายๆร้านขายส่ง คือถูกมาก ของบางอย่าง ดูขนมน่ากินมากเลยค่ะ ขนมเท่าไหร่อ่ะ แปดยูโรแพ็คหนึ่ง น่ากินมาก สวยด้วยนะ ที่นี่เขาทำขนมอะเบียงปาเต็ก คล้ายๆไอ้ ฮะ
Un kilo, grand.
อันนี้ลูกหนึ่งแปดยูโร
Pas
อืม
un kilo.
อืม มาลง อืม อืม ลูกใหญ่
S six kilos. Ni
อืม ไม่แพง กล่องแฟสิบเอ็ดยูโร
One.
เป็นกิโลเหรอ
Que quatre ni.
อ้าว สี่หน่วย
quatre kilos, six kilos ni. six kilos.
สี่หน่วย สิบยูโรเอง อืม โอ้โห น่ากินมาก นี่เป็นพวกขนมเนาะ ขายส่ง
Ouais, ou
แอปเปิล อ่า ลังละหกยูโร
Pink Lady.
เหรอ
Oh,
Pink Lady อ๋อ และนี่สควอเนม ปอมสวิตบีโอ สี่ยูโรเนี่ย อุ๊ย อันนี้สีแดงเท่าไหร่ สี่ ถูกมาก เออ มีโทมัส สี่ยูโร คือไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายไหม <laughs> แต่ว่าเราถ่ายนะ ว้าว ว้าว อุ๊ย พริกสวยมากเลยค่ะทุกคน อปิกล้องห้ายูโรเองอ่ะ ดูดิกล่องละห้ายูโรเองทุกคน แล้วมะเขือเทศ แล้วอันนี้พริก อุ๊ย ไอ้เน่า มันเน่าแล้ว นี่
Et tout quelque aussi, ouais.
ฮะ ถูกว่ะ หุย onion ลูกใหญ่มาก อยากจะให้ดูนะ หอมใหญ่มาก พริกนะคะทุกคน พริกมีหลายสี ที่นี่เขาขายส่งนะ แบบเป็นกล่องถูกมากเลย มะละกอสี่ลูกสิบยูโรเองอะ่ะ เดี๋ยวจะเป็นขนมเป็นอะไรเงี้ย อุ้ยถ้าเปิดร้านต้องมาซื้อของที่นี่ เปิดร้านขายของอะ ขนมปังห้ายูโรเอง เนี่ย มันมีเยอะนะ ข้างในอีก ถ่ายแค่นี้แหละ โอ้ my god เห็ดใหญ่มาก
Ça vaut le coup la carte peut-être. Hein. Après, ça fait long pour venir faire les courses.
นี่นะ ก็จะเป็นแบบ
Pêche, เก้ายูโร
เก้ายูโร แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่เออ
Son
สตรอเบอรี่เจ็ดยูโร
pêche
ไหน โอ้โห แล้วก็เป็นพวกองุ่น
นี่เป็น mûre. Mûre, framboise, mûre au culot.
นม คือในนี้หนาวมากทุกคน อู้
เจ็ดยูโร
เจ็ดยูโร สี่ลูก
นี่หมด
อ๋อ สี่ลูกเจ็ดยูโร ก็จะเป็นอันนี้อะไร
เป็นวันเป็นสองยูโร
เชอร์รี่นี่ เชอร์รี่แปดยูโรเนี่ย เชอร์รี่ที่มันยังไม่สุกมันสีเขียวอ่ะ อันนี้ก็เนกตาลีน
Des trucs, chou.
กระหล่ำปี ขอถ่ายเร็วๆนะคะ เพราะว่ามันหนาวมาก
สามยูโรห้าสิบ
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 อืม ไม่ อันนี้จะเป็นพวกสลัดพวก endive สองยูโรสี่สิบเก้าเองอ่ะ คือเราซื้อแบบแพงอ่ะ อันนี้ถูกมากทุกคน ต้องมาดูนะคะ ขนมอีก ถูกมาก มันใหญ่มากเลยนะทุกคน สามยูโรกว่า
Petit pain. Ouais, mais après, faut...
ขอถ่ายนี่
Prendre, ça dure un an, ça vaut le coup. Avec les personnes.
โอ้โห น่ากิน ขนมเค้กเยอะเลยค่ะทุกคน ขนมเค้กวันเกิด อือหือ อันนี้เก้ายูโร เก้ายูโรเก้าเก้า สิบเก้ายูโรขนมเค้ก สิบสี่ยูโร
Bœuf, tomahawk.
อ๋อ อันนี้ยี่สิบห้ายูโร อันมันคล้ายๆ แมคโครนะที่นี่
Non, kilo, hein, il est ça. À six, au six kilos.
อ๋อ
C'est une côte de bœuf.
อ๋อ Côte de Bœuf อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นปลา
Six kilos, euh, crevettes.
อันนี้สิบเอ็ดยูโรนะคะเป็นหอย อุ้ยกุ้งเท่าไหร่กุ้งสิบสามยูโร ปลาสิบสี่ยูโรเองอ่ะ อุ้ยปลาแดง สิบหกยูโร ไก่เก้ายูโรเองค่ะทุกคน อุ้ยถูกมากเก้ายูโร
Ok. Yeah, you look, you take card to buy jean. thirty kilos.
เอ้าก็ไอไม่ take ไง
Hein?
you จะ take เหรอ I ไม่เอา take card
Non, mais regarde. Euh, du, du jambon.
ไส้กรอกเก้ายูโรนะอันหนึ่ง ต้องถ่าย ขออภัยนะถ้าถ่ายเร็วเพราะว่า คนมันเยอะ โอ้โห my god อันนี้สำหรับเวลาเราไปทำบาร์บีคิวเนาะ หมูหรือกาน่า ฮะ
Kilo.
ถูกมากเอาไหมอันหนึ่ง
Euh, je peux pas.
นี่ก็จะเป็นพวกกุ้งเนาะ อืมสลัด อันนี้จะเป็นพวกพิซซ่านะคะ โอ้ยไอโนละ ไปเปิดร้านขายของได้เนี่ยเนาะ
Poulet.
ฮะ เจ็ดยูโรอาสเต้กอมเบียง ฮะ
Olive, spatule.
โอ้ยน้ำ พันห้าร้อยยูโรบ้านเข้าไปดูไหม พวกไวน์นะคะทุกคน ขวดใหญ่มาก โหขวดใหญ่มาก โอ้ยสวย
Napoléon, Brandy. Magnifique.
คือสวยมาก
Ciao, ciao, ciao.
ก็เป็นรูปเสือจ้าร้อยเก้ายูโร ดูดิ อยากได้นะแต่มันแพงอะ <laughs> เกือบห้าพันนะสี่พันเนาะ โอ้โหแบบ คือ ชอบขวดน่ะขวดมันสวยดี ทิชชู่แพ็คละสิบสี่ยูโร ดูดิ ถูกมาก เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีน้ำล้างตูดนะเขาใช้กระดาษทิชชู่เอา
Ah, mais il y a des moins.
นะ
Des petites morts.
ฮะ นี่ก็เป็นช้อนส้อมไม้สิบเก้ายูโรนะ ที่นี่เขาไม่ใช้พลาสติกแล้วค่ะ เขาใช้ช้อนช้อนไม้
Salopard.
เนี่ย จานพลาสติกนะคะทุกคน เท่าไหร่
For burger, un euro.
เออ นี่ พวก
Un euro assez.
นี่พวกชีสนะคะ ฝั่งนี้เป็นชีส ทั้งแถวเลย ชีสห่อใหญ่มากทุกคน ชีสสิบเอ็ดยูโร แฮมพวกครีมกระปุกใหญ่ อืม เพียบ ขนมน่ากินมาก จะเป็นพวกนมนะคะ นมครีมเนย ชีส ไข่ห้ายูโร
Same Lidl.
เหรอ
C'est quoi quel
บางอย่างเหมือนกัน บางอย่าง บางอย่างถูก บางอย่างแพง โล พิซซ่าแปดยูโรนะคะ ถูกมาก อ๋อ เป็น เป็นล็อก อันนี้จะเป็นพวกแบบเปาะเปี๊ยะนะคะ ดูถุงมันดิ อืม อาหารแบบ อาหารเอเชียอยู่ฝั่งนี้นะ สิบสี่โล เป็นพวกเกี๊ยวซ่า ปอเปี๊ยะ เนี่ย โอ้ย ถูกมาก เป็นพวกนุย พวกข้าวผัดนะคะ อุ้ยมันเยอะมากเลยนะคะทุกคน <laughs> พูดซ้ำกัน ก็มองสเปน เกี๊ยวซ่า อุ้ยเย็นมากเลยอ่ะ แปดยูโร
Les autres, cinq euros, viande. Ah.
เซเออ อันนี้ใหญ่
Even buy package euh, grand frais penny. You can one kilo.
ห่อใหญ่นะ
Chinoise.
อืม อ่า ราเมง กำราเมงอะ เหมือนราเมงเลยค่ะ กินมากอืม ชิมกันนะคะ You want pay card เหรอ
Je crois que je vais la faire, ouais.
What?
Ouais, ok.
อันนี้จะเป็นพวกไส้กรอกนะคะ ซูชิฮอทดอกนะคะ โอ้โห เหมือน เอ๊ะ พวกไก่เนาะ เพียบเลยอะ เป็นน้ำผลไม้
Et euh,
ชลีนี่ใส่ขวา
il explique when buy chose ici, c'est mon shop qui me
เออดีนะ เขาบอกว่าถ้าซื้อของที่นี่แล้วไม่ชอบอ่ะ สามารถคืนได้ด้วย คือดีอ่ะ แต่ว่าที่บ้านเรานานๆซื้อกินทีไงเนาะ ไม่ค่อยได้กินเก่งอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไก่แบบย่างเสร็จแล้วนะทุกคน เออ
Il forme une salade.
เออทำสลัด เอาไหมเราซื้อแพ็กเกจหนึ่ง ก็จะเป็นพวกไก่นะคะทุกคนเนี่ย ทำสลัด เป็นเนื้อสเต็ก อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสเต็กนะคะ เนี่ย อันนี้ซื้อบ่อย เราต้องไปคำนวณก่อนว่าเราอะมาซื้อได้ทุกครั้งไหม ในอีกฝั่งนี้อีกเนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนกะหรี่ปั๊บอะ เพียบเลยอะ ขนมแปลกๆ มันฝรั่งห้ายูโรเอง น้ำ
Paquet.
เนาะถูกเหรอ
Paquet.
ถูกใช่ไหม ฮะ
Ah ouais, mais je la paye euh, vingt et un centimes, c'est son euro, ni cinq euros.
ไม่
แพงมาก mais euh, นิดหน่อย
พวกขนม วาฟเฟิลนะคะ เลยครัวซอง พวกกาแฟเนาะ กาแฟใช่ไหม ชากระเจี๊ยบ แล้วนี่อะไร ที่ร้านนี่อะไรเสครัว เสครัวเนี่ย อะไร ครีมมันก็เมคทุกครั้งนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกครีมนะคะ ดูวาสลีน อุ้ยอยากเปิดร้านขายของเลยอะ มันจะดี เห็นแล้วอยากเปิดร้านขายของเลยทุกคนดูดิ
สิบสามยูโร
คือถูกมาก
huit, ça fait combien? You pay just for go inside. Buy, mais
We for card go ไงเซคัวเนี่ย
collagène.
ฮะ คอลลาเจนนะคะ ครีมสำหรับทาตัวทามือ แล้วก็อันนี้อะไร ลูกกิ้ง ขี้เต่า คือมันเยอะมากเลยนะ มันใหญ่เลยอะ เดินไม่ทั่ว ต้องขายของไม่ใช่มีบ้านบิ๊ก ที่ทาเล็บสิบห้ายูโรแล้วสำลีนี่นะ คือต้องเปิดร้านขายของ นางบอกว่ามีบ้านบิ๊กไม่ใช่ นี่ไอที่ย้อมผม เนี่ยขายส่ง
สาม paquets สิบสองสิบสามยูโร
คือถูกมาก
สาม paquets.
เออสามแพ็กเกจสิบสองยูโรสิบหกยูโรสิบสามยูโร เราซื้อกล่องหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบยูโรแล้วเนาะ เนี่ย พวกแชมพู พวกครีม เซรั่ม
Penan.
วิตามิน โอ้โห นี่แต่งหน้า อะไร
Euh, lèvres.
ลิปมันเหรอ ขายทุกอย่างนะ อันนี้เวลาเราเดินทางไปเที่ยวเนาะ ก็เป็นที่แคะหู โอ้โห อุ้ย นี่ตัวเย่อะไร
Gel, gel, Forman,
อ๋อ
Covid.
เจลล้างมือโควิดนะคะ มีกลิ่น
Shampoo.
<laughs> แชมพูขวด
cent euros.
แชมพูขวดใหญ่มาก
Parole, ça vaut.
เป็นอะโลเวล่า ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกพวกแอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำยาล้างตานะคะ เนี่ย เครื่องใช้ ยาสามัญประจำบ้าน แล้วก็ที่อุดหู ที่อุดหูมีเป็นลังเลย สิบสาม ยูโร ที่ปวดเข่านะคะ ถุงยางนะคะ สิบหก ยูโร ผ้าอนามัย โอ้ย เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นของเด็กน้อย เป็น แผนกจ่ายตังค์แล้วค่ะทุกคน
Dix euros. Sip, sip. One. Ni shampoo, ni after shampoo.
สิบ สิบยูโร เออ
La peine.
ฮะ
Notre nous, ce qu'on fait,
เหรอ
notre tête en femme.
อือหือ ดอกไม้ ขายทุกอย่าง นี่ ป๊อปคอร์นนะคะ
Ah, mais.
ก็จะเป็นพวกเลนะคะ พวกขนม ถุงใหญ่ๆ โอ้ย ป๊อปคอร์น อือหือ ถุงมาเริ่มเลยอะ เป็นกระสอบ อ่า ไว้กินเล่น อันนี้ ยูคิด ผลไม้อบแห้งค่ะ เก้า ยูโร พวกแอปเปิล พวกอะไรเยอะแยะเลย กำลังคิดอยู่นะว่าเราจะทำการ์ดดีไหม เพราะว่าอันนี้มันซื้อยกถุงใหญ่เลยนะ เนี่ย ห่ออย่างใหญ่ สเต็กเป็นเนื้อ ที่นอนอะ ผ้านวมนะคะ ห้าสิบเก้า หมอน นี่ ขนม นุ่มมาก พวกถั่วนะคะ สิบเก้า ยูโรห่อหนึ่ง แบบนี้ ห่อใหญ่อยู่นะ เดินทีไรก็หากัน ไปไป สามสิบเก้า ยูโรนะคะ สิบแปด ยูโรนะคะทุกคน มีหลายสี รีวาย สามสิบเก้า ยูโร แต่ว่ามันเป็นซิป เป็นของผู้หญิง เป็นเอวยืด เป็นผ้ายืด นี่จะเป็นเสื้อยี่ห้อ ยี่สิบเก้า ยูโร กาโปลัน ตรงนั้นจะเป็นรีวาย
Mm.
แต่ว่ามันไม่เป็นกระดุม มันเป็นซิป เป็นซิปก็โอเคนะ ก็เป็นกระโปรงแบบน่ารักน่ารักของเด็ก แค่นี้แหละ ไม่แค่นี้มันใหญ่นะ ยี่สิบเอ็ด ยูโร ถ้าเราซื้อกางเกงแล้วหนึ่งปีเราไม่ชอบ เราค่อยกลับมาเปลี่ยนได้นะ รีวายลีนไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นที่ทำนวดแป้ง นวดทำขนมนะ ทำตาร์ตอะ เหมือนที่ทำซูชิด้วย ไม่เอาสีขาวไม่เอา มันชอบติด
Non, mais look.
ไม่ใช่มันติดกระทะนะ
Look, inside.
ไม่ รู้แล้ว แต่มันติดไหม เวลายูซื้อมันติดกระทะ
You come back.
อ๋อ
You buy, you come back, and come, come back money you.
อ๋อถ้าไม่ชอบก็ให้เงินกลับคืนนะ เก้าสิบเก้า แบบนี้ไม่ที่เป็นหูเนี่ยไม่ชอบใช้ไม่ถนัด
He make many same people yep sur maybe pen blond, pen ni make ni now.
ใช่ เป็นสีขาวอ่ะ นี่ทอด ทอด อ่า ทอดของเกือบไหม้ ใช่
Ça y est.
อันนี้ใส่ไวน์แล้วก็เทใส่แก้วนี่ เป็นชุดเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ยูโร เฮ้ยแก้วสวยนะ กาแฟ เนี่ยชุลี ถ้วยใส่ขนม เฮ้ยน่ารักอยู่นะ อะไร ไม่อยากได้หนึ่งอ่ะ อยากได้ไว้ที่คอนโดอ่ะ
Tom six.
โหแพงอ่ะ
Hein?
ฮะ
Hein?
ฮะ เออ นี่ไม้ทัพพี ถ่ายทุกอย่าง อันนี้ก็คือเขียงนะคะ ที่หั่นยี่สิบสี่โลจ้า อันนี้ก็จะเทียนนะคะ บูชี สามสิบเก้า ยูโร นี่นะคะ แค่นี้ แต่มันหอมมากเลยนะ มันเป็นกลิ่นแบบมะม่วง กลิ่นเค้ก กลิ่นอะไร หอมมาก ไว้หอม ดูดิเขาโชว์ใส่แบบตังเหรียญนะ เพราะว่าที่นี้มันจะมีเศษซองติมอะเศษเหรียญเยอะ ไว้ซื้อขนมปัง พวกเหรียญเหรียญอะ อุ้ยตะกร้านี่ดีอะ เชลี ดู ห้าสิบเก้ายูโรจ้า สวยมากค่ะ สองร้อยเก้าเก้าเต้กลมยัง
นี่ไม่มีน้ำมันนี่ สิบเป็ดนี่
โน ที่ทำกาแฟ เท่าไหร่ เจ็ดยูโรหนึ่งกล่อง
C'est
ถ่ายไปอย่างนั้น เครื่องอบ อะไรอ่ะ เชอรี่นี่อะไร อ๋อ ทำน้ำอะโวคาโด คือหม้อทำกับข้าว ที่กรองน้ำนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ที่ฝรั่ง นี่ นี่ที่ทำกาแฟนะคะ เป็นอย่างนี้ อันนี้ตัวใหญ่ เท่าไหร่กลมเบียง
เจ็ดสิบ
ฮะ เจ็ดสิบยูโร เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อือหือ อันนี้พันนะคะ อันนี้สองพันกว่านะคะ ยูโรนะคะ อันนี้ห้าพัน ห้าพัน เขาบอกว่าเป็นเพชรแท้เลยอะ อือหือ คือแพงมาก อุ้ยสร้อยนี้ห้าร้อย เจ็ดสิบเก้า เรามีเส้นหนึ่งนะคะ เนี่ยสร้อยตัวนี้ นาฬิกาต่างๆนะคะ นาฬิกายี่ห้อต่างๆ อุ้ย หนึ่งพันเนี่ย ห้างนี้นะคะทุกคน ฝั่งนี้ มุกห้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห แพงมาก ก็ไม่แพงนะ ก็สวยอะ่ะ วันนี้สวย เอ้ย ให้เป็นกรณีให้ไอ นี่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  อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะ นี่นึกว่าต้นกล้วยนะเนี่ย เหมือนต้นกล้วยมากเลยอ่ะ
C'est où ton sort?
นี่ก็ ไส้กรอกฮอทดอกนะคะ ของกิน ไปเข้าห้องน้ำก่อน มันคล้ายๆ อ่า อีเกียเนาะ เหมือนอีเกีย เหมือนแมคโครบ้านเราอ่ะ มีมีร้านแว่นตาด้วยนะ คือมีทุกอย่างอ่ะ ร้านมง ร้านหมอ ตรวจสายตรงสายตา โอ้ มีหมด ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ พาชมห้องน้ำ สะอาดค่ะ ทางออก ลงทางออก
On a euh, en Espagne, il y en a en
ใหญ่
Ouais, j'ai pas regardé.
Hollande.
กลับมาเอาผลไม้ อุ้ยมาเอาสตรอเบอรี่นะคะ สอง ยูโรสี่เก้าคือแพงไปไหม
Ça goûte Sac pita, sac pit, d'ail, carotte.
เออ ดีเนาะ ไป นี่มันฝรั่ง มะเขือนะคะ มันเหมือนจะเน่าแล้วอะไม่เอาหรอก
Salade romaine.
ไม่เอา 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 เอาแค่ผลไม้พอ สองยูโรสี่เก้า มันเหลือสองแต๊ด
Saine, saine.
เออเอาก็เอาไปมันหมดแล้ว เหมือนจะเน่าอ่ะ ทำไมต้องหยิบเน่าๆวะ ไม่ชอบหยิบเน่าๆอ่ะ ไม่ยัง เลือกดีๆ เลือกดีๆ เดี๋ยวคนหยิบ หยิบเกินไหม ไปลูกใหญ่ พวกแซลมอน คือแบตเราหมดอะ เรายืมมือถือคุณผู้ชายมาถ่ายนะคะ นางรอ คือนี่จะเป็นชีสนะคะทุกคน ใหญ่มาก แต่ว่ากลิ่นแรงมากค่ะ โอ้ คนซื้อเยอะ ชีส ชีส พาดูแหล่งชีส โอ้โห อืม คือกลิ่นแรงมาก มันเหมือนแบบ เหมือนกลิ่นวัว อันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกนะ ใหญ่มากค่ะ พวกเนื้อ ฮอทดอก อุ๊ย สิบหกยูโรเองอะ โอ้โห มันใหญ่ มันยาวมาก มาก เขาให้ชิมเหล้าแบบว่าทุกยี่ห้อเลยอะ เป็นแหล่งเหล้า เอ
Sérieux?
อ
Ouais, je veux bien, moi.
เหล้าก็ชิมได้นะคะทุกคน
De quoi?
เดี๋ยวเราจะมาชิมเหล้า
D'accord. Mais t'es costaud ou t'es...
เหล้า จีน
Euh...
Non, non, c'est des, des démonstrations.
เดี๋ยวชิมนะ
Ça, c'est Colombie.
โอ้หมด ลองสีส้มก็ไม่เคยกินด้วยเนี่ย
Riz parfumé.
ของใคร
Silom.
ข้าวเสาให้
Banglac.
อ๋อ เออ ของไทยเอา ลองดูก่อน เอาข้าวเสาให้นะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ได้อะโลเวล่าหนึ่งลัง แล้วก็ นี่ข้าวจ้า อุ๊ย เนาะ อืม